เสร็จนะผมแล้วก็โรสรอนโด เรียบร้อยผม ก็มาจนได้ผมสำหรับวิสต้านะครับผมมาเป็นสายวิ่งสีฟ้าผมก็ผิดคาดนิดนึงนะผมก็ไม่เป็นไรฮะไหนๆก็มาแล้วก็รีวิวเลยนะผมก็ skill หนึ่งเนี่ยไว้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะผมก็ดูเหมือนจะเป็น skill counter นะที่จะส่งผลให้ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูนะผมที่เราสร้างความเสียหายนะผมทั้งเคาน์เตอร์สำเร็จแล้วก็ทั้งเคาน์เตอร์ล้มเหลวเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเคาน์เตอร์ล้มเหลวเนี่ยมันอาจจะแบบสร้าง damage ไม่มากเท่าการเคาน์เตอร์สำเร็จนั่นเองผมแต่ว่าผลการแบบลดความเร็วของศัตรูเนี่ยน่าจะเหมือนกันนะฮะต่อไปเป็น skill โรสรอนโดผมสร้างความเสียหายต่อเนื่องให้ศัตรูที่อยู่ในระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดนะฮะตอนที่สร้างความเสียหายเนี่ยจะเกิดผล critical ง่ายขึ้นนะผมหลังจาก skill ทำงานเนี่ยจะได้รับผลไม่เสียการทรงตัวในระยะเวลาที่กำหนดอีกต่างหากนะครับผมมาดูคุณสมบัติกันบ้างผมทำให้เกิดเขตพิเศษภายในระยะเวลา 10 วินาทีผมเมื่อใช้ skill 1นะฮะผู้เดียวกันรวมถึงตัวเองด้วยเนี่ยเมื่อเข้าเขตพิเศษนี้เนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะผม 20% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะฮะและพลังป้องกันเนี่ยจะเพิ่ม 20% เป็นแล้วเวลา 10 วินาทีไม่แสดงผลซ้ำเช่นกันนะผม critical เพิ่มขึ้น 200% เพิ่มสูงสุดถึง 500% แล้วผมจะ reset เมื่อโดน KO นะฮะและความเร็วจะเพิ่มขึ้น 30% เป็นแล้วเวลา 10 วินาทีนะผมไม่แสดงผลซ้ำนะเมื่อหลบพ้นนั่นเองนะผมความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80% ย่นเวลา cooldown การหลบหลีกเร็วขึ้น 50% นะผมย่นเวลา cooldown ของ skill 1 10% นะผมและฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อเกิด critical นะผมแล้วก็หายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า 100% นั่นเองนะผมว่ามันเป็นตัวที่คล้ายๆอีโซอยู่นะผมแต่ว่ามันมาเป็นสายวิ่งนั่นเองนะผมมันก็เลยแบบเน้นการ dodge หลบนะผมพอ dodge หลบแล้วเนี่ยเราจะได้ critical มานะผม critical มากสุดถึงแบบ 500% เลยนะผมว่ามันก็อาจจะแรงอยู่นะผมแต่ก็อย่างว่านะผมมาเป็นตัว step นะผมอาจจะโดนโรเจอร์ปาดก็ได้นะครับผมโอเคครับจะเป็นยังไงเนี่ยเราลองไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคครับผมมาดูที่เกมแรกผมเป็นหมู่เกาะชาบอนดี้นะครับผม ก็ไอตัวนี้มาเป็นสายวิ่งนะผมก็จะเล่นให้มันสมกับเป็นสายวิ่งหน่อยแล้วกันนะผมโอเคครับนี่ผมก็เล่นในโหมดเวล 80 ทุกตัวนะผมก็มันจะได้โชว์ความสามารถได้แบบเต็มที่หน่อยนะผมแต่ว่าอาจจะแบบไม่เต็มที่มากนะเพราะว่ามันแบบยังแบบไม่ใช่เวล100ผมแล้วก็ไม่ได้ใส่เหรียญไม่ได้ใส่อะไรเลยนะฮะแต่ว่าไอตัวที่ผมสุ่มได้นี่มันเวล100นะผม <laughs> ถ้าใครยังไม่ดูคลิปสุ่มก็ไปดูได้นะ โอเคทีมนู้นเหมือนจะมีแบบไม่ใช่บอทมาบ้างนะอาจจะแบบมาลองตัวอะไรอย่างนี้นะผมเพราะว่าอันนี้เป็นโหมด friend battle สร้างห้องอะไรอย่างนี้ผมกำหนดไว้แบบเวล 80 ทุกตัวละครนะผม โอเคครับมาดูนะผมว่าวิสต้าเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะผมอาจจะแบบเท่าอีโซเลยไหมนะผม แต่ว่าผมก็ลองไปเล่นดูแล้วแหละมันก็แบบมันแบบมันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะสำหรับวิสต้าแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะแบบ เก่งกว่าตัว step ทั่วไปอย่างเบอร์เจสแน่นอนแล้ว <laughs> ผมว่ามันก็พอได้นะเก่งกว่าเบอร์เจสด้วยซ้ำนะผมก็แล้วแต่นะก็มันเป็นสายวิ่งด้วยซ้ำอ่ะแต่เบอร์เจสมันเป็นสายหมัดนะผม ตีธรรมดามันดูแปลกๆไงไม่รู้นะผมแต่ว่ามันแบบมันกว้างดีนะผมดูว่าไขว้ดาบนะผมอุ้ยโดนอะไรไม่รู้ เหมือนจะโดนระเบิดของ ซินยอพิงนะผมแล้วก็ชาร์จเคาน์เตอร์เลยผมรอซินยอพิงไม่ตีเราผมแล้วก็ตวัดไปฮะเคาน์เตอร์ล้มเหลวนะผมแล้วก็ นี่ไงดาบกุหลาบจำชื่อท่าไม่ได้อีกแล้ว จังหวะนี้ครับเราหลบมาก่อนไม่ perfect dodge นะผมเราต้องอาศัยจังหวะ perfect dodge ให้ได้นะผมเราจะได้ติด critical นะฮะ ผมว่าน่าจะเป็น combo ประมาณแบบติด critical แล้วแบบใช้แบบดาบกุหลาบอะไรพวกนี้นะผมแบบ combo ไปนะฮะ โอเคแต่นี่จะจบเกมแล้วเหรอเดี๋ยวดิ <laughs> จะจบเกมแล้วเหรอเดี๋ยวไม่ได้โชว์อะไรเลยเอ้ยโอเคมันเหมือนจะมีคนดึงธงไปนะ ดึงไปก่อนเลยเอ้าโอ้โห <laughs> จบแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยโอเคฮะเอาอีกแล้วผมเมื่อกี้ตายให้แล้วเนี่ยพอผมเล่นสายวิ่งทีไรเนี่ยเหมือนเอามาวิ่งเล่นอย่างเดียวเลยนะผมโอเคครับก็มาดูตานี้กันบ้างผมแต่ว่าโอ้โห ซันจิ 3-4 ตัวเลยนะผมก็ มาแข่งกันดึงธงแล้วกันผมซันจิ <laughs> ฝั่งนู้นนะผม ก็เหมือนจะไม่ใช่บอทนะบางคนอาจจะไม่ใช่บอทนะผมก็วันนี้ผมเวลาที่ผมเล่นนะตอนนี้ก็เกือบตี 5แล้วนะฮะ ก็อาจจะมีไม่มีบอทมาบ้างผมอาจจะแบบอาจจะมีบอทแค่ตัว2ตัวนะแต่ก็ พอแบบเอามาโชว์ skill วิสต้าผมให้แบบรู้ๆกันบ้างผมว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะผมแต่ ซึ่งตามเมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้โชว์เท่าไหร่เลยนะตานี้ขอแบบจัดเต็มหน่อยแล้วกันนะผม เรื่องโมเดลของวิสต้าเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวนะดูการตีธรรมดาโอ้โหตวัดแล้วก็ดาบกุหลาบ เหมือนว่ามันอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องรอแบบติดที่เขาก่อนผมอาจจะแรงขึ้นนะฮะโอเคจังหวะนี้เรามาอุ้ยโอ้โหซันจิ เกาะแตกแล้วอย่างนี้ก็เสร็จดิโอ้โหยังไงกันแน่ครับโอเคเพื่อนสโมเกอร์จัดการใช่ไหมจัดการเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะ รอเคาน์เตอร์รอเลยเคาน์เตอร์รอจังหวะเคาน์เตอร์ไม่ทันแล้ว <laughs> ชอปเปอร์เราเก็บไปก่อนนะผมมีเมื่อกี้รอแบบ รอจังหวะรอมันกดสายฟ้านะแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้ก็ <laughs> ดึงธงให้สมกับเป็นสายวิ่งหน่อยนะผมตอนแต่ว่าฝั่งนู้นมันคือมันแบบซันจิ3ตัวไงคือแบบ วิ่ง3ตัวแล้วมีชอปเปอร์สายหมัดมันตัวหนึ่งนะผม แต่ว่าบวกกันมันมากเลยจังหวะนี้แล้วก็โรสรอนโด โอ้โหไม่ถึงนะผมแต่มันก็ไกลอยู่นะแต่มันไม่ถึงอยู่ดีนะ อะไร ปล่อยธงมันไปได้นะผมแล้วก็รอเคาน์เตอร์ผมอ้าวเอ้ย มาสนใจหน่อยดิโอ้โห ชอไอ้แฟรงกี้เหรอแฟรงกี้เอ้ยดอท จังโดนอยู่ดีครับ ดอทไม่ทันนะผม โอเค ติดบูทแล้วผมเรายังไงฟัน นี่ไงเจือนไหมฮะเจือน โอเคจังหวะนี้เราถอยมาก่อนนะผมรี skill โรสรอนโดนะผม เตรียมความพร้อมไปแล้วแล้วก็ฟาดซันจิก่อนให้เกาะแตกฮะ จังหวะนี้ซันจิจะดึงธงเหรอเคาน์เตอร์ไปครับ Rider Kick เหรอนี่ไงเคาน์เตอร์ไปผม โอเค dodge มาหนึ่งทีโอ้โหไม่ perfect dodge นะผมอยากจะโชว์ซะหน่อยฮะ โอ้โหไม่ได้เลยผมไม่ได้โชว์คิดที่เขาดูเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือแบบเอ้ยมันก็โอเคอยู่แล้วการตีธรรมดาผมเพราะมันก็ค่อนข้างจะกว้างเอาเรื่องอยู่เนี่ย อะไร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 ยังไงโรสรอนโด ถ้าติดคิดที่เขาที่ตายไปแล้วนะผมซันจิ โอเคฮะแล้วก็เคาน์เตอร์ผมตีไหมโอ้โหไม่ตีแต่ว่ามันจะล่องหนนะผมแต่เราก็ตวัดไปก่อนนะฮะไม่เป็นไรนะผม ยังไงยังไงยังไง อ้าวหายไปไหนแล้วหลบไปก่อนหนึ่งทีโอ้ไม่ทำไมไม่ perfect dodge ให้ผมอะผมก็หลบได้อะเอ้ยจ้ะหนึ่งทียังไงโอ้โหจังหวะนี้มั่วมากเลยจังหวะนี้ยังไงครับฟาดฟาดสองทีสามที สายวิ่งสู้กับสายวิ่งนะผม จังหวะนี้โรสลอนโดคุณทำเสร็จแล้วก็โรสลอนโด ไม่ตายนะผมถึกจริงๆนะ ผมว่าเพราะเราไม่ได้ใช้แบบ skill ติดคีเลยนะผมแล้วก็โดน Rider Kick มานะผม คือแบบอย่าแบบperfect dodge ให้ได้ผมจะได้ติดคีที่เขานะฮะแล้วก็ไม่ได้สักทีแล้วก็ตีไปยังไงฮะจังหวะนี้มีเพื่อนเหมือนจะมีเพื่อนมาช่วยนะผมแล้วก็แตกไปหนึ่งตัวผมแล้วก็นี่ไงล่ะชอปเปอร์หรอชอปเปอร์หรอ ยังไงฮะยังไงรอจังหวะโรสลอนโด cooldown เสร็จนะผมแล้วก็โรสลอนโด เรียบร้อยผมไม่ต้องติดคีก็ได้นะผมติด boost <laughs> ติด boost ก็ได้นะผมโอเคก็จบไปนะผมก็ โอ้ก็ประมาณนี้ผมค่อนข้างจะมั่วเลยทีเดียวนะก็ชนะไปได้นะโอเคครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับวิสต้านั่นเองนะผมเป็นตัว step นะผมความคุ้มค่าในการสุ่มเนี่ยบอกว่ามันก็แล้วแต่ผมถ้าใครเก็บสะสมกลุ่มหนวดขาวอยู่ก็ควรสุ่มก็ได้นะผมแต่ว่าเก็บเพชรไว้ก่อนก็ได้นะผมเพราะว่ามันมาเป็นตัว step นั่นเองนะผมก็อดใจรอไว้หน่อยก็ได้แต่ส่วนความเก่งเนี่ยผมว่ามันก็กลางๆนะผมแล้วแต่ฝีมือคนเล่นนะฮะแต่ว่ามันก็มาเป็นสายสีฟ้าด้วยนะผมอาจจะโดนโรเจอร์ปาดตายก็ได้นะผมก็แล้วแต่เลยผมว่าจะสุ่มหรือไม่สุ่มนะผมเรื่องโมเดลเนี่ยผมให้ประมาณสัก8 เต็ม 10แล้วกันนะผมทำออกมาสวยอยู่นะผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ